มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ร่วมกับสำนักงานกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เสนอรายการ หน้าต่างความรู้ ชุด เฉลิมพระเกียรติ น้ำพระทัยในหลวง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราเดินทางกันมาที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะคะ เพื่อมาชมระบบการให้บริการสาธารณสุขที่มีความทันสมัยและครบวงจร นั่นก็คือโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทานะคะ ตลอดระยะเวลากว่า 40 ปีที่โรงพยาบาลแห่งนี้ได้จัดตั้งขึ้น เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่และละแวกใกล้เคียงได้รับการดูแลด้วยดีเสมอมาค่ะ
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทา เป็นหนึ่งใน 21 โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั่วประเทศ ดำเนินงานมาอย่างยาวนาน มีการพัฒนาศักยภาพบุคลากร เพื่อให้ประชาชนสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข นำองค์ความรู้และเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาใช้ในการรักษาจนประสบผลสำเร็จ สู่ความเจริญก้าวหน้ามาถึงปัจจุบัน
คุณผู้ชมคะตอนนี้ฟุกอยู่กับท่านรองนลิชลาโคตรประทุมนะคะ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องถามถึงภาพรวมในปีที่ผ่านมาในการดำเนินงานของโรงพยาบาลค่ะท่านรอง
ค่ะโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาได้ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ในทศวรรษที่ 5 ของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะคะ
ค่ะ
โดยยึดวิสัยทัศน์เป็นโรงพยาบาลต้นแบบแห่งความสุข
จุดเด่นในการดำเนินงานของโรงพยาบาลในปีนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะท่านรอง
ค่ะตามยุทธศาสตร์ในทศวรรษที่ 5 นะคะแล้วก็คำปรารภของท่านนายแพทย์เกษมวัฒนชัยประธานมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชที่ท่านได้เล็งเห็นแล้วก็ต้องการให้เราสามารถที่จะคัดกรองผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้เร็วมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่าในส่วนนี้มะเร็งลำไส้ใหญ่สามารถที่จะคัดกรองได้ถ้าสามารถที่จะคัดกรองได้เร็วแล้วก็จะสามารถรักษาได้หายได้ไวนะคะเพราะว่าถ้าคัดกรองได้ในระยะแรกโอกาสที่จะหายก็คือ
ค่ะ
90% ค่ะ
อืม
ท่านก็เลย มอบนโยบายค่ะให้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้ง 21 แห่งในการจัดทำโครงการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ลำไส้ตรงด้วยการส่องกล้องโคโลโนสโคปีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะทำให้ประชาชนในพื้นที่นั้นมีการรู้เท่าทันโรคแล้วก็ทางโรงพยาบาลได้ทำการรักษาอย่างทันท่วงทีนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องที่สองเห็นบอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กๆใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นโครงการสุขภาพจิตเด็กค่ะ
ค่ะ
ซึ่งได้ดำเนินการมาแล้วเมื่อปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีนี้ก็เป็นปีที่ดำเนินการต่อเนื่องในโครงการของพัฒนาการเด็กช่วงปฐมวัยนะคะซึ่งกลุ่มเป้าหมายก็จะอยู่ที่นักเรียนอนุบาล
ค่ะ
1 อนุบาล 2 แล้วก็ป.1 ซึ่งเราก็ได้ร่วมมือกับเครือข่ายในการที่ทำโครงการนี้ในส่วนของภาคีเครือข่ายโรงเรียน
ค่ะ
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช
ค่ะ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และชุมชน รวมทั้งเอกชนองค์กรอื่นด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะและนอกเหนือจากนี้ค่ะเป้าหมายในการดำเนินงานของโรงพยาบาลในอนาคตจะมีการต่อยอดในรูปแบบไหนคะ
ค่ะสำหรับการพัฒนาในอนาคตแล้วก็จะมีการพัฒนาในเรื่องของการให้บริการ
ค่ะ
เพื่อให้ประชาชนสามารถที่จะเข้าถึงระบบบริการได้เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ชุมชนมีสุขภาวะ ประชาชนมีสุขภาพดีค่ะ
ค่ะ
ก็พัฒนาในด้านของการเข้าถึงระบบบริการทางการแพทย์
ค่ะ
หลายๆด้านนะคะ
ค่ะ
เพื่อให้โรงพยาบาลของ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะแล้วก็ให้บริการประชาชนในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ประชาชนในอำเภอเลิงนกทา แล้วก็อำเภอใกล้เคียงค่ะ
ค่ะ
มะเร็งลำไส้ใหญ่ ถือเป็นภัยเงียบที่ไม่แสดงอาการ ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกวัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัยทำงาน โดยอาการเตือนที่มักปรากฏให้เห็นของผู้ป่วยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ เช่น อุจจาระมีเลือดปน น้ำหนักลด ลำไส้อักเสบเรื้อรัง ซึ่งกว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่จะทราบว่าตัวเองป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ ก็มักพบในระยะที่เป็นมากแล้ว ทำให้มีโอกาสเสี่ยงเสียชีวิตสูง ดังนั้นควรตรวจคัดกรองเพื่อป้องกันโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ หรือมาพบแพทย์ทันทีที่เริ่มมีอาการผิดปกติ เป็นการป้องกันที่ดีที่สุด ปัจจุบันโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาได้มีโครงการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ทันสมัย นั่นก็คือการส่องกล้อง
คุณผู้ชมคะตอนนี้ฟุกอยู่กับคุณหมอภัทรศินีนะคะผู้ที่จะมาให้ความรู้เราเกี่ยวกับเรื่องของโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่นั่นเองค่ะคุณหมอคะปัจจัยเสี่ยงของโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่มีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างคะ
ค่ะก็จากตัวปัจจัยเสี่ยงก็คือเริ่มแรกส่วนใหญ่ก็เป็นจากพันธุกรรม
ค่ะ
ของตัวในครอบครัวของคนไข้เองนะคะที่เป็นหลักๆอย่างที่สองก็ส่วนใหญ่ก็เป็นจากสภาพแวดล้อมก็จากพวกอาหารที่เป็นอาหารประเภทพวกอาหารเนื้อแดงหรือเป็นอาหารที่เป็นมันๆนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็พวกสูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์
ค่ะ
ที่เป็นปัจจัยหลักๆนะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่อง การออกกำลังกายการใช้ชีวิตแล้วก็น้ำหนักตัวของคนไข้ส่วนนี้ก็คือเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดเป็นโรคมะเร็งลำไส้ได้
งั้นแสดงว่าปัจจัยเสี่ยงนั้นแบ่งออกเป็น2อย่างก็คือปัจจัยที่มีมากับตัวเราอยู่แล้วกับกรรมพันธุ์กับอีกอย่างหนึ่งก็คือปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมในการใช้ชีวิต
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะอาการของมะเร็งลำไส้ใหญ่จะมีอาการแบบไหนบ้างคะ
ค่ะก็เริ่มตั้งแต่ปวดท้องเรื้อรังบางคนอาจจะมีปัญหาคลำได้ก้อนที่หน้าท้องของตัวเองนะคะเบื่ออาหารน้ำหนักลดมีลักษณะ
ค่ะ
การถ่ายอุจจาระเป็นลำเล็กลงเรื่อยๆจากเป็นก้อนใหญ่ก็จะก้อนเล็กลงเรื่อยๆเหมือนขี้กระต่ายสุดท้ายแล้วก็จะเป็นเหมือนเป็นน้ำอันนี้ก็คือมันเป็นลักษณะที่ค่อนข้าง
ค่ะ ค่ะ
สงสัยที่จะเป็นโรคมะเร็งลำไส้ได้ค่อนข้างมาก หรือบางรายอาจจะมีปัญหาถ่ายไม่สุด ถ่ายเป็นมูกเป็นเลือดปน
ค่ะ
น้ำหนักลดหรือซีดไม่ทราบสาเหตุอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นลักษณะอาการที่เข้าได้กับโรคมะเร็งลำไส้ค่ะ
ค่ะในขณะนั้นผู้ป่วยเองจะรู้สึกตัวไหมคะว่าตัวเองมีอาการปวดท้องหรือขับถ่ายผิดปกติมากกว่าเดิม
จะรู้สึกค่ะแต่แบบบางที ด้วยประชาชนของเรานะคะเขาค่อนข้างที่จะอดทน
ค่ะ
ก็จะทำให้มีการมาโรงพยาบาลล่าช้าและทำให้ระยะของโรคอ่ะเป็นระยะที่ advance หรือว่าระยะที่เป็นสูงสูงขึ้นไปที่มันทำให้การรักษายากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็จะให้สังเกตตัวเองนะคะในเรื่องของการขับถ่ายในทุกๆวันว่าในการขับถ่ายนั้นเรามีการเปลี่ยนแปลงขนาดไหนนะคะทีนี้รูปแบบของการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ล่ะคะมีรูปแบบอย่างไรคะ
ค่ะก็ปัจจุบันนี้ก็คือตัวคัดกรองที่เราใช้นะคะมันเป็น เรียกว่า FIT Test นะคะหรือว่าเป็นการคัดกรองดู การแฝงของเม็ดเลือดในอุจจาระที่ใช้ในปัจจุบันนี้ก็คือเป็นตัวหลักๆเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คล้ายๆกับชุดตรวจโควิด
ใช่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 ค่ะคล้ายๆกัน
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้ตรวจยาก
ใช่ค่ะตรวจไม่ยากเลยค่ะ
ค่ะ ตรวจง่ายมากๆนะคะในเรื่องของการตรวจมะเร็งลำไส้ใหญ่เพราะว่า ผู้ใหญ่บางท่านอาจจะมีความกังวลว่าจะมีความเจ็บปวดหรือเปล่าในเรื่องของการตรวจนะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะข้อดีของการส่องกล้องเพื่อที่จะหาความเสี่ยงของโรคมีข้อดียังไงบ้างคะคุณหมอ
ค่ะก็ถ้าเกิด เราทำการส่องกล้องลำไส้ใหญ่มันเป็นตัวกล้องเลยนะคะ
ค่ะ
มันก็จะเห็นลักษณะของเยื่อบุผนังของลำไส้ใหญ่ได้ชัดเจนค่ะแล้วก็คือถ้ามีลักษณะผิดปกติของในตัวลำไส้ใหญ่ก็อย่างเช่นติ่งเนื้อหรือก้อนเนื้องอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะสามารถที่จะตัดชิ้นเนื้อไปตรวจได้เลยเพื่อที่จะประเมินว่า
ค่ะ
เป็นติ่งเนื้อธรรมดาหรือว่าเป็นติ่งเนื้อที่สงสัยมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าบางท่านอาจจะกลัวในเรื่องของการส่องกล้องว่าเจ็บแล้วไม่รักษาเลยดีกว่าตัวโรคก็ดำเนินไปเรื่อยๆผ่านพ้นในช่วงของการรักษาไปนะคะสุดท้ายค่ะอยากให้คุณหมอฝากถึงประชาชนในเรื่องของการดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโรคนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็หลักๆก็คืออยากให้ดูแลสุขภาพทั่วไปพวกอาหารการกินนะคะเลี่ยงพวกที่จะเป็นอาหารมันๆแล้วก็อาหารพวกประเภทแบบเนื้อสีแดงนะคะแล้วก็พยายามออกกำลังกายอย่างน้อยก็5วันต่อสัปดาห์เหมือนรูทีนทั่วไป
ค่ะ
นะคะแล้วก็พยายามควบคุมน้ำหนักให้ไม่อ้วนเกินไปนะคะแล้วก็คือถ้าท่านไหนที่มีอาการที่เข้าได้กับโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่หรือมีครอบครัวที่เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ก็ควรที่จะมาพบแพทย์เพื่อมาปรึกษาอาการเพื่อที่จะได้รับการรักษาที่รวดเร็ว
ค่ะ
มากขึ้นนะคะ
ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาให้ความสำคัญก็คือ การพัฒนาการเด็กช่วงปฐมวัย จึงได้มีการจัดตั้งโครงการพัฒนาการสมวัย IQD สร้างเสริมสติปัญญาเด็กเลิงนกทาด้วยวินัยเชิงบวกขึ้นมาอีกด้วย
คุณผู้ชมคะตอนนี้ฟุกอยู่กับคุณหมอผู้ที่จะให้ข้อมูลเรานะคะ ในเรื่องของการดูแลและพัฒนาการเด็กช่วงปฐมวัยค่ะ คุณหมออิงคะอยากให้คุณหมอเล่าถึงพัฒนาการเด็กช่วงปฐมวัยให้ฟังค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเลยก็ต้องทราบก่อนว่าช่วงปฐมวัยเนี่ยหมายถึงเด็กอายุตั้งแต่0ถึง6ปีนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็คือพัฒนาการของเด็กในช่วง0ถึง6ปีเนี่ยก็จะมีหลายด้านด้วยกัน ค่ะหลักๆเราจะแบ่งเป็น5ด้านนะคะ
ค่ะ
ด้านที่1ก็คือจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหว หรือว่ากล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะด้านที่2ก็จะเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กหรือว่าการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขยับในเรื่องของมือหรือ ปากอะไรประมาณนี้ค่ะก็3ก็คือในเรื่องของการใช้ภาษา
ค่ะ ค่ะ
ด้านที่4ก็จะเป็นในเรื่องของการรับรู้ภาษาแล้วก็ด้านที่5ก็จะเป็นด้านสังคมหรือว่าการช่วยเหลือตนเองค่ะปกติโดยทั่วไปที่คุณพ่อคุณแม่จะเห็นลูกตั้งแต่แรกเกิดจนถึงในช่วง6เดือนถึง12เดือนเนี่ยพัฒนาการเด่นชัดมากก็คือจะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อมัดใหญ่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะให้ความสำคัญกับการ
ค่ะ
ขยับหรือเคลื่อนไหวร่างกาย
ค่ะ
ค่ะเป็นหลักๆก็คือจะเห็นว่าเด็กเริ่มเดินได้พวกนี้ก็จะมีความ
อืม
กระตือรือร้นในการดูพัฒนาการของลูกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องรู้ว่าพัฒนาการทั้ง5ด้านเนี่ยมันจะพัฒนาไปพร้อมๆกันไม่มีด้านใดด้านหนึ่งไปเร็วกว่ากันอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะงั้น
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีพัฒนาการด้านภาษาที่คุณพ่อคุณแม่มักจะสังเกตเห็นได้ช้าที่สุด
ค่ะ
คือกว่าจะรู้ว่าลูกเราพัฒนาการช้าไหมเนี่ยก็คือเข้า 2-3 ขวบแล้วกว่าจะรู้ว่าเขาพูดได้ช้ากว่าเพื่อนคนอื่นก็คือต้องไปเปรียบเทียบหรือว่าเข้าไปสู่สังคมอื่นแล้ว
อืม ค่ะ
เพราะงั้นความสำคัญตรงนี้ก็เลยเป็นความสำคัญในช่วงปฐมวัยมากๆว่าจริงๆเราต้องรู้พื้นฐานก่อนว่าเด็กเนี่ยมีพัฒนาการทั้งหมด5ด้าน
แบบนี้จะแนะนำคุณพ่อคุณแม่ยังไงคะว่าควรจะเริ่มสังเกตจากจุดไหนว่าเด็กมีพัฒนาการช้าในเรื่องของการพูดค่ะ
ค่ะจริงๆเรามีการสังเกตพัฒนาการในทุกๆด้านค่ะรวมถึงทั้งการเคลื่อนไหวหรือว่าการใช้ภาษาการสื่อสารการช่วยเหลือตัวเองหรือว่าด้านสังคมของเด็กเนี่ยค่ะ ทางกระทรวงค่ะได้ทำแบบประเมินหรือเฝ้าระวัง พัฒนาการของเด็กเขาจะเรียกว่าแบบประเมิน DSPM สำหรับเด็ก
ค่ะ
ทารกแรกเกิดเลยเขาจะแจกให้ผู้ปกครองหรือว่าคุณแม่เนี่ยตั้งแต่ตอนที่หลังคลอดหรือว่าตั้งแต่ตอนฝากครรภ์เลยในบางโรงพยาบาลนะคะพอให้ไปแล้วเนี่ยก็จะมีให้คำแนะนำว่าจะต้องมีการตรวจประเมิน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งระยะในการตรวจประเมินเนี่ยก็จะมีเริ่มตั้งแต่ตอน9เดือน
ค่ะ
18เดือน30เดือน42เดือนแล้วก็60เดือนก็คือ
ค่ะ
แบ่งเป็น5ระยะ ตามDSPM ที่ให้การประเมินเนี่ยเขาก็จะมีแบบให้เฝ้าระวังแล้วก็สังเกตว่า
ค่ะ
ลูกต้องทำได้ตาม checklist นั้น
ค่ะ
ซึ่งถ้าคุณพ่อคุณแม่ได้รับแบบประเมินนี้ไปหรือว่าสมุดที่ใช้ในการเฝ้าระวังนี้ไปใช้เป็นคู่มือเนี่ยก็จะสามารถเฝ้าระวังเจ้าตัวน้อยว่าเมื่อไหร่ที่เริ่มออกจากตัว checklist แล้วก็จะเริ่มมีการ
ค่ะ
มากระตุ้นหรือว่ามาให้คำแนะนำ
ค่ะ
ในเด็กกลุ่มนี้ค่ะ
นอกเหนือจากการพัฒนาเด็กแล้วนะคะก็จะต้องให้องค์ความรู้เกี่ยวกับการดูแลเด็กนะคะให้กับผู้ปกครองด้วยทำให้ผู้ปกครองนั้นมีองค์ความรู้ในการพัฒนาเด็กร่วมกันกับทางโรงพยาบาลด้วยค่ะ
กิจกรรมที่หลากหลาย ภายใต้โครงการพัฒนาการสมวัย IQD สร้างเสริมสติปัญญาเด็กเลิงนกทาโดยวินัยเชิงบวก ก็เพื่อให้เด็กและผู้ปกครองได้มีกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ ร่วมกันทำในครอบครัว
คุณผู้ชมคะตอนนี้ฟุกอยู่กับเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทานะคะผู้ที่ดูแลโครงการนี้พี่แพรเองก็เป็นพยาบาลที่ดูแลเด็กโดยตรงนะคะต้องถามพี่แพรว่ารูปแบบของการดำเนินกิจกรรมของโครงการนี้มีอะไรบ้างคะพี่แพร
ค่ะ ค่ะ โครงการนี้ก็ชื่อว่าโครงการพัฒนาการสมวัย IQD นะคะส่งเสริมสติปัญญาเด็กเลิงนกทาด้วยวินัยเชิงบวกนะคะ
ค่ะ
ก็คือเราจะทำเป็นทีมอะค่ะก็คือจะไม่ได้ทำ ในส่วนของสาธารณสุขอย่างเดียวจะไม่ได้ทำในส่วนของโรงพยาบาลหรือรพสตอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
แต่จะมีการทำร่วมกันระหว่าง ครูศูนย์เด็กนะคะแล้วก็
ค่ะ
คือเด็กปฐมวัยเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้ชีวิตอยู่ที่ บ้านเนาะกับพ่อแม่แล้วก็อยู่ที่ศูนย์เด็กเพราะฉะนั้นคนที่มีความสำคัญในการที่จะส่งเสริมพัฒนาการเด็กก็คือจะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็ครูที่ศูนย์เด็กใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ขอถามถึงประโยชน์ที่ผู้เข้าร่วมโครงการได้รับในแง่มุมของโรงเรียนก่อนค่ะ
ค่ะก่อนที่เราจะให้คุณครูไปทำกิจกรรมร่วมกับผู้ปกครองเราก็จะมีการจัดอบรมคุณครูก่อน
ค่ะ
ในเรื่องของโปรแกรม Triple P หรือว่า กิจกรรมกอดเล่าเล่นเต้นวาดสร้างสมาธินะคะ
ค่ะ
ให้คุณครูเป็นผู้นำในการที่จะดึงผู้ปกครองแล้วก็เด็กมาทำกิจกรรมที่ศูนย์หรือว่าที่โรงเรียน
อืม ค่ะ ค่ะ
คุณครูก็จะได้เหมือนมีความมั่นใจมีความรู้ในการที่จะนำกิจกรรมตรงนี้ค่ะไปใช้อย่างแพร่หลายและเราก็มีความคาดหวังว่า
อืม
ในส่วนของโรงเรียนนะคะในศูนย์เด็กเองก็ตาม จะมีการบูรณาการกิจกรรมเนี่ยค่ะเข้าไปเป็นเหมือนงานประจำของตัวเองเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
มันจะเกิดประโยชน์กับเด็กจริงๆเพราะจากปี
ค่ะ
65 เรามีการศึกษาทั้งก่อนและก็หลังทำกิจกรรมพบว่าตัวเลขของพัฒนาการเนี่ยดีขึ้นจริงๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของรพสต
ค่ะ
มีส่วนช่วยเหลือมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
เป็นชุมชนที่ครูเอ
เด็กอาศัยค่ะ
งก็เป็นครูในพื้นที่
ค่ะ
ก็จะรู้เหมือนถ้าภาษาบ้านเราก็คือรู้ตั้งแต่พ่อแต่แม่อย่างเงี้ย
ว่าอยู่บ้านไหนคุณพ่อคุณแม่หน้าตาเป็นยังไงค่ะ
ใช่การเลี้ยงดู ใช่ การเลี้ยงดูเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ก็จะสะท้อนข้อมูลตรงนี้ มาให้รพสตเพราะว่ารพสตเนี่ยจะประเมินเด็กในช่วง 5 กลุ่มวัยอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
ก็คือ 9 เดือน 18 เดือน 30 เดือน แล้วก็ 42 เดือน โดยใช้เครื่องมือ
ค่ะ
DSPM
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ารพสตประเมินปุ๊บพบว่าล่าช้าก็จะส่งไปกระตุ้นที่โรงพยาบาลอีกที
ค่ะ
ก็เลยเกิดเป็นระบบ3รอ
ค่ะ
โรงเรียน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล แล้วก็โรงพยาบาลค่ะ
ค่ะ
ภาคีเครือข่ายที่มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนโครงการนี้ นั่นก็คือโรงเรียนในพื้นที่อำเภอเลิงนกทาที่มีส่วนร่วมในการเข้ามาช่วยวางแผน การเสริมสร้างพัฒนาการเด็ก ร่วมกับทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทา
คุณผู้ชมคะทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาเองก็ได้มีโครงการที่เข้ามาพัฒนาเด็กเล็กในพื้นที่นะคะเพื่อให้มีพัฒนาการที่สมวัยกับอยู่ในช่วงของเด็กปฐมวัยนั่นเองค่ะโครงการนี้ทางโรงเรียนเองก็ได้นำมาแล้วก็นำมาใช้กับเด็กๆเพราะฉะนั้นต้องถามท่านรองค่ะว่าทางโรงเรียนนั้นได้นำโครงการที่ได้ความรู้จากทางโรงพยาบาลมาปรับใช้กับเด็กในด้านใดบ้างคะ
ค่ะในด้านของการบริหารนะคะก็จะได้ส่งเสริมสนับสนุนค่ะในการฝึกทักษะและก็การกระตุ้นพัฒนาการของเด็กเองนะคะ
ค่ะ
โดยการนำให้คุณครูเนี่ย ได้ไปอบรมค่ะปฏิบัติการร่วมกับทางโรงพยาบาลค่ะ
ค่ะ
เกี่ยวกับการส่งเสริมพัฒนาการของเด็กใน Triple T ค่ะระดับปฐมวัยและก็ระดับประถมศึกษาตอนต้นค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ได้จัดหาคู่มือและก็เครื่องมือต่างๆนะคะได้นำมาให้คุณครูได้เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่เด็กมากที่สุดค่ะ
นอกจากที่ทางโรงเรียนเองได้ส่งคุณครูไปนะคะเพื่อที่จะไปเรียนรู้กับทางโรงพยาบาลทางคุณครูเองค่ะได้มีส่วนร่วมในการดำเนินโครงการนี้ยังไงบ้างคะคุณครู
ค่ะหลังจากที่ได้ไปอบรมเชิงปฏิบัติการนะคะของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาได้นำ กลับมาเป็นผู้นำในการจัดกิจกรรมที่ WP ในวันนี้ แล้วก็ได้นำทีมร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองยาง และก็ทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาได้มาร่วมกิจกรรม ตอนแรกทางโรงพยาบาลและก็ทางรพสต.ได้เป็นผู้มาร่วมก่อน ต่อมาจากนั้นทางคุณครูก็ได้จัดทำกลุ่มกันเองนะคะ แล้วก็ได้ส่งเสริมพัฒนาการของเด็ก
ค่ะ
ผู้ปกครองก็มีส่วนร่วม และก็ผู้ปกครองให้ความสนใจในกิจกรรมที่ WP นี้เป็นอย่างมากค่ะ
ค่ะ
เด็กและผู้ปกครองต่างมีความสุขเป็นอย่างมากที่ได้เข้าร่วมโครงการดีๆแบบนี้ ภาพรอยยิ้มและความประทับใจ เกิดขึ้นจากการที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาเล็งเห็นความสำคัญของประชาชนทุกเพศทุกวัย
คุณผู้ชมคะตอนนี้ฟุกอยู่กับคุณแม่ยุ้ยนะคะ คุณแม่เองก็ให้ลูกเข้าร่วมโครงการนี้ด้วย คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีอย่างยิ่งค่ะ เนื่องจากว่าโครงการนี้จะเน้นให้ คุณแม่เนี่ย ได้กอดลูกได้ร่วมกิจกรรมกับลูก ความรู้ต่างๆนะคะเราสามารถไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อดูแลลูกหลานของเราเลย
ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราเข้าร่วมโครงการแล้ว
ใช่ใช่
เราได้นำองค์ความรู้ต่างๆ เข้ามาเลี้ยงลูกเพิ่มเติมในด้านใดบ้างคะ
หลังจากที่เข้าร่วมโครงการแล้วนะคะเราก็จะมีการปรับตัวได้เยอะหรือเราได้ความรู้มากขึ้นนะคะในการดูแลลูกของเรา
ค่ะ
ก็ เราก็จะกล้าที่จะกอดเขามากขึ้นกล้าที่จะหอมแก้มเขาให้ความรักกับเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
หรือกล้าที่จะแสดงออกในด้านของว่าการเล่านิทาน
ค่ะนั่นคือสิ่งหนึ่งนะคะที่ทำให้แม่ลูกหรือว่าสถาบันครอบครัวนั้นมีความแข็งแกร่งมากขึ้นในการดูแลบุตรในช่วงปฐมวัยนั่นเองค่ะแล้ววันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะเราทั้งสองคนลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ